สบายดี สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanya YouTuber วันนี้ก็จะมารีวิวเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Coinfola เป็นเว็บเกี่ยวกับการเคลมเหรียญ Bitcoin หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะทุกคน อ่าเว็บตัวนี้เป็นเว็บเกี่ยวกับการเก็บเหรียญ Bitcoin อย่างเดียวเด้อทุกคนเด้อถ้าว่าใครสนใจ ข้อยสิถิ่มไว้ที่กล่องคอมเมนต์แล้วก็กล่องวิดีโอ อ่าข้อยขอแนะนำตัวเนาะช่อง YouTube ของข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นบ่มีการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุน โอเค อ่า ไปเบิ่งวิธีการสมัครเลยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าทุกคนกดลิงก์ข้อยเข้ามาเนาะ อ่า ไปกดตัวนี้เลย Register นี่นี่สมัครเนาะ เอ่อใส่ชื่อเนาะทุกคนเนาะใส่ชื่อหยังก็ได้ แล้วก็ใส่ Gmail ใส่ Gmail ตัวใดก็ได้เนาะที่สามารถใช้งานได้ อันนี้แม่นอ่าที่อยู่ของ Bitcoin เนาะต้องแม่นกระเป๋า faucetpay หรือว่ากับกระเป๋าอื่นๆก็ได้เนาะแต่ว่าข้อยแนะนำกระเป๋า faucetpay อย่างเดียวเด้อทุกคนเด้อโอเค วิธีการไปเอาเนาะทุกคนเนาะอ่าทุกคนนี่คือหน้าตาของกระเป๋า faucetpay เด้อถ้าว่าทุกคนบ่มีกระเป๋าตัวนี้ faucetpay ข้อยจะถิ่มไว้ที่กล่องคอมเมนต์เนาะแล้วก็กล่องวิดีโอ เกี่ยวกับอ่าลิงก์สมัครกระเป๋า faucetpay แล้วก็อ่าลิงก์สอนการสสมัครอ่ากระเป๋า faucetpay เนาะโอเค จะถิ่มไว้บนหันได้ทุกคนเด้ออ่าไปเอาที่อยู่ของ Bitcoin นะทุกคนเนาะทุกคนแตะอยู่ที่โตคนเด้อทุกคนแตะอยู่นี่ แล้วกดคำว่า deposit withdraw ตัวที่สองเอ่อฝากและถอนเนาะอ่าทุกคนไปเอาที่อยู่ของ Bitcoin เนาะตัวนี้นะทุกคนเนาะ Bitcoin B T C เนาะแตะอยู่แจนี่สามขีดอยู่แจนี่แล้วกดคำว่า deposit ฝากเนาะแล้วก็ copy link เนาะที่อยู่ของ Bitcoin แตะอยู่นี่ หลังจากมี pop up สีเขียวอยู่นี่เนาะถือว่า copy ได้แล้วเราไปตัวเว็บเนาะทุกคนแล้วก็กดอ่าแตะอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะแตะอยู่นี่เลย แล้วก็จึ้งนะทุกคนจึ้งแล้วก็วาง หลังจากวางที่อยู่ของ Bitcoin เนาะอ่าใส่ password เนาะทุกคน หลังจากทุกคนใส่อ่าอันนี้มัน password ทุกคนเนาะแนะนำหกห้าแปดตัวอันนี้ก็คือกันทุกคนเด้อใส่คือกันเลยสองตัวนี้คือกันหกห้าแปดตัวแล้วก็ติ๊กอยู่นี่ทุกคนเนาะติ๊กนี่น้อยนี่อยู่แจนี่ทุกคนสังเกตว่ารูปที่มันแตกต่างเนาะตัวนี้เลยรูปที่แตกต่าง ถ้าตัวนี้มีสาม สี่ตัวเนาะทุกคนเนาะตัวนี้มีตัวเดียวโอเค แต่ตัวนี้ทุกคนเด้อแต่แบบนี้ แต่ให้มันเป็นเม็ดอ่าสีส้มเนาะทุกคน เห็นบ่ให้มันเป็นสีส้มแบบนี้ ติ๊กอ่าจ้ำอยู่นี่ แล้วกด submit หรือว่ายืนยันสมัครได้เลย แต่อยู่นี่เนาะ หลังจากทุกคนสมัครเอ่อสมัครเว็บเนาะเป็นที่ห้อยที่หิมห้อยเนาะมันจะมีอ่าเด้ง pop up ขึ้นมาคือการบันทึก Google เนาะ Google Chrome อ่าเกี่ยวกับ password เนาะถ้าว่าทุกคนอ่าบันทึกก็ได้เนาะส่วนตัวค่อยบันทึกเนาะเพราะว่ามันง่ายในการล็อกอินเข้าครั้งต่อๆไปนะ แบบนี้นะทุกคนถ้าว่ามันเด้งขึ้นมาเราบันทึกโลดแล้วก็แตะอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะแตะอยู่นี่ปุ๊บมันจะมีเด้งเห็นบ่ทุกคน มันจะบันทึกอ่าอ่า password แล้วก็ชื่อของเรานะแตะอยู่นี่เลย เห็นว่าทุกคนมันจะง่ายในการบันทึกครั้งต่อไปนะ หวังว่าทุกคนเข้าใจอ่าเบิ่งรูปที่มันแตกต่างเนาะแก้ captcha เนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่นตัวนี้เนาะอ่ามันแตกต่างตัวนี้มีมีแต่ถังเนาะตัวเดียวนี่ที่แตกต่างกายนั้นมันอ่าแซนด์วิชเนาะโอเคแล้วก็แตะ submit ได้เลย หลังจากทุกคนเข้ามาในตัวเว็บเนาะทุกคนวิธีการใช้งานก็คือแตะอยู่นี่เนาะสามขีด แล้วก็แตะตัว earn bit earn Bitcoin เนาะแตะอยู่นี่เนาะมันจะมีอ่า offer wall การแก้แบบสอบถามเนาะแบบสำรวจเนาะแต่ว่าตัวตัวนี้ค่อยบ่เก่งอ่า short link เนาะ short link มันจะให้หลายเนาะทุกคนตัว short link ตัวที่สามนี้ ถ้าว่าทุกคนอ่าที่เคยเล่นเว็บที่ผ่านมานะนะแก้ short link น่าจะทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะการแก้ short link มันก็ได้หลายอยู่ดอก แต่ว่ามันจะเฮ็ดให้เรารำคาญก็คือเฮาอ่าแก้โฆษณาไปมันจะเด้งไปเด้งมานะทุกคนมันมันจะนับถอยหลังปุ๊บแล้วก็เด้งไปโฆษณาอื่นสินะมันจะยุ่งยากแน่หน่อยนึงแต่ว่าต้องอดเอาเนาะถ้าว่าไผแก้เป็นก็ได้เนาะแต่ต้องเลือกตัวง่ายๆเนาะทุกคนเนาะตัวใดแก้ยากตัวใดที่แก้บ่ได้เราก็ไปแก้ตัวอื่นเนาะทุกคนเนาะแก้มันมีหลายลิงก์อยู่ มันมีหลายลิงก์อยู่อ่ามันมันเว็บตัวนี้เป็นอ่ามันรับแต่เหรียญรับเป็นเหรียญอ่าบิตคอยเนาะซาโตชิของบิตคอยแล้วก็ถอนเป็นบิตคอยเนาะเว็บตัวนี้ โอเคเนาะทุกคนเนาะไปตัวอื่นดีกว่าไปสามขีดเนาะอ่าแต่ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะที่เก้าเนาะ earn Bitcoin เนาะวันนี้เรามามาเบิ่งอ่า บี ที ซี Process เนาะทุกคนเนาะแต่ตัวนี้เลยตัวที่สี่เนาะคือการเบิ่งโฆษณาเว็บไซต์เนาะอ่าทุกคนเลื่อนลงมาเนาะ อ่าทุกคนตัวนี้คืออ่าเบิ่ง พี ที ซี เว็บเนาะเว็บไซต์ พี ที ซี Ad เนาะอ่าตัวนี้มันให้อ่าเบิ่งมันได้ C C Satoshi ทุกคน แล้วก็ใช้เวลาในการเบิ่งคือ สิบ นาที โอ้ถือว่าโดนเนาะทุกคนเนาะมีแต่ว่าทุกคนมากดเบิ่งนะทุกคนเด้ออ่าน่าจะแต่ตัวนี้คลิก click to unlock reward เนาะทุกคนเนาะมีแต่ว่าค่อยสิไปตัวอื่นเนาะเพื่อเพื่อบ่ให้การเสียเวลาเนาะไปตัวอื่นดีกว่าอ่าสามขีดเนาะทุกคน แล้วก็เข้าไปตัวตัวเก่าเนาะ Earn Bitcoin เอ่อตัวสุดท้ายมันเกมเนาะทุกคนเนาะเกมลองแตะไปเบิ่งเนาะเกมนี้มันคือการทายทายตัวเลขเนาะต่ำสูงไฮไฮโลเกมเนาะเป็นเกมอ่าว่าเฮาสิเรียกฟังเอ่อสูงหรือฟังต่ำเนาะขึ้นกับเฮาลงอ่าจำนวนเงินเนาะแต่ว่าตัวนี้ค่อยบ่แนะนำนะทุกคนเนาะมันมีความเสี่ยง เดี๋ยวเสียเดี๋ยวทุกคนจะเสียเหรียญเนาะโอเคไปตัวอื่นเนาะสามขีดเอ่อไปเบิ่ง dashboard เนาะทุกคนเนาะลืมหน้าหน้า home เนาะทุกคน เลื่อนลงมาเนาะทุกคนเนาะเลื่อนลงมาเลย ไปเบิ่งวิธีการถอนทุกคน withdraw อ่าการถอนคือขั้นต่ำในการถอนคือหนึ่งร้อยอ่าซาโตชิทุกคนมันบอกว่าหนึ่งร้อยซาโตชิสามารถถอนได้เนาะทุกคนต้องไปแก้ซอตลิงแล้วก็อ่าเบิ่งโฆษณาเว็บไซต์เด้อฮอดหนึ่งร้อยจึงสามารถถอนได้ โอเคเอ่อไปเบิ่งตัวอื่นเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งอ่าลิงก์แนะนำเนาะเอ่อถ้าว่าเพื่อนแตะตัวนี้ทุกคนเนาะ refollow link แตะตัวนี้เลย แตะตัวนี้ปุ๊บแล้วก็จึงแตะว่าที่หนึ่งแตะที่หนึ่งแล้วก็แตะเทื่อที่สองมันจะอ่าเป็นแบบนี้เนาะมันจะควบให้เราแล้วเลือกคำว่าคัดลอกเนาะทุกคนเนาะแต่อยู่แจนี้เออแจนี้คัดลอก คัดลอกปุ๊บเราไปวางให้เพื่อนเนาะที่ว่ามีแนวคิดอุดมการณ์เดียวกันกับเราเกี่ยวกับการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีแบบฟรีๆบ่มีการลงทุนแต่อย่างใดหั้นนะมีแต่มีแต่อ่าทุกช่องทางเนาะที่เรามีเนาะบ่ว่าจะเป็น WhatsApp ไลน์ TikTok Facebook YouTube อิหยังก็อย่าเนาะที่เรามีเนาะแชร์ลงไปเนาะบางเทื่อก็เจ้าสนใจเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆเนาะโอเคอ่าทุกคน การหาเงินออนการหาอ่าค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าแนะนำนะ มันจะให้เปอร์เซ็นต์กับเราเนาะถ้าว่าเพื่อนลิ้นเว็บไซต์นี้หารายได้จากเว็บไซต์นี้ เท่านั้นถ้าว่าเพื่อนบ่เพื่อนบ่ลิ้นเว็บไซต์นี้บ่หาเว็บไซต์นี้ มีแต่กดลิงก์สมัครต่อจากเราเราจะบ่ได้หยังเลยได้หวังว่าทุกคนเข้าใจเนาะถ้าว่าเพื่อนแก้อ่า พี ที ซี Ad เนาะเบิ่งโฆษณาเนาะจะได้ห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า Process เนาะเบิ่งอ่าแก้ process สามเปอร์เซ็นต์ offer wall แก้แบบสอบสอบถาม สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคเนาะหวังว่าทุกคนเข้าใจเนาะการแนะนำเพื่อน refollow เนาะไปตัวอื่นดีกว่าเอ่อไปตัวอื่น ไปเบิ่งตัวสามพี่เนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งเอ่อตัวนี้เนาะทุกคนอยู่แจนี้เอ่อวิตอก็ประมาณนี้ทุกคนบ่มีหยังแล้วแหละทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะเอ่อทุกคนเอ่อช่อง YouTube ผมค่อยเฮ็ดเกี่ยวกับการเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นบ่มีการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนควรศึกษาให้ดีเกี่ยวกับการลงทุน ถ้าว่าทุกคนมักคลิปสไตล์แบบนี้ แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปขอขอบใจ บ๊ายบาย